สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทไรฟ์จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังต้นแบบของไทยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปีนี้นั่นคือทันเดอร์คลาสไทตัน2026รถถังรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมระดับโลกรถถังคันนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคที่สามารถเทียบชั้นกับมหาอำนาจทางการทหารอย่างสหรัฐรัสเซียหรือจีนได้อย่างไม่ไอายใคร ทันเดอคลารไททัน2,026ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับคอมโพสิตทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแกรงมากขึ้นสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะระดับสูงรวมถึงระเบิดแรงด้านสูงจากระเบิดแสวงเครื่องหรือทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนของป้อมปืนได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด125มเมตร แบบสมุดบอร,รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะฮีท APFSDS และ Mac, แม้กระทั่งกระสุนอัจฉริยะที่สามารถนำวิถีได้นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด7.62ม mm, ลเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด12.7ม mm, ลเมตรที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลจากภายในรถสิ่งที่น่าทึ่งของไททัน2,026คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะสามารถทำงานร่วมกับระบบ AI วิเคราะห์เป้าหมายและยิงได้ทันทีด้วยความแม่นยำระดับสูงเพิ่มอัตราความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถสกัดกั้นจรวดต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้าหารถถัาได้อย่างแม่นยำถือเป็นครั้งแรกที่รถถัาไทยติดตั้งเทคโนโลยีระดับนี้ ซึ่งเดิมทีมีใช้ในรถถังขั้นสูงของประเทศมหาอำนาจเท่านั้นในส่วนของเครื่องยนต์ Th อร์เด a ยคลาสไททัน2 0 2 6ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์บโบชาร์จขนาด1,500แรงม้าให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า70กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศคูุคราได้อย่างมั่นใจช่วงล่างแบบไฮดรอลิเมติที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้ตัวรถยึดเกาะพื้นดินได้ดีและลดแรงสะเทือนที่ส่งถึงลูกเรือ ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้นเบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกพร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นหน้าจอดิจิตันที่แสดงสถานะของระบบต่างๆแบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารภายในที่รวดเร็วและเสถียรลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการคนยิงและคนขับสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบเน็ตเวิร์กเซนทริกที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญบรรชาการระดับสูงแบบเรียลไทม์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Thunder Class Titan 2026กลายเป็นที่จับตามองคือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและระบบอากาศยานไร้คนขับอื่นๆผ่านระบบควบคุมจากภายในรถโดยใช้ข้อมูลจากโดรนเพื่อวิเคราะห์ภูมิประเทศศัตรูและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้าเรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีสนามรบยุคใหม่ที่แท้จ,จริงโครงการนี้เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับบริษัทเอกชนด้านป้องกันประเทศภายในประเทศ รวมถึงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนําในไทยที่ร่วมกันพัฒนาแบบจําลองวิจัยวัดสดุและทดลองใช้งานในสนามทดสอบที่จังหวัดลบบุรีและราชบุรีซึ่งผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งและทางกองทัพมีแผนที่จะผลิตรถถังรุ่นนี้เข้าประจําการในหน่วยรบหลักภายในปี2026จํานวนชุดแรก40ัน t h u n d e r c l a Titan 2026ไม่ได้แค่พัฒนาเพื่อการใช้งานในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีแผนการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งให้ความสนใจเทคโนโลยีนี้อย่างมากถือเป็นก้าวสัมพันธ์ของอุตสาหกรรมป้องกันรประเทศไทยที่จะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถถังระดับโลกในอนาคตความสำเร็จของโครงการนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมของไทยแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาลในระยะยาว และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศผ่านการจ้างงานและการพัฒนานวัตกรรมในประเทศทันเดอร์คลาสไทท a n 2026ัน2จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่คือสัญ,ญลักษณ์ของความมั่นคงทางทหารของไทยในศตวรรษที่21เป็นอีกหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกทั้งในด้านความคิดสร้างสารรค์เทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่ออนาคต หากคุณชื่นชอบนวัตกรรมทางทหารของไทยและอยากติดตามความคลืบหน้าของรถถัง Thunder Class t i t ัน,น2026อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออ t o ้ไทยไ r รไว้ด้วยนะครับเราจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดจากแวดวงรถถังไทยก่อนใครแน่นอนขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขีดขีด